นี่เดี๋ยวไปดู
นะครับ
สวนผัก
ตอนนี้มีกีฬาที่
เขาปลูกไว้ตั้งนานหรือว่าเขาเพิ่งจะมาตั้งตัวนี้
นะครับ
ไม่ปลูกไว้เนาะ หรือว่าเขายกถาดมา ฮะเพื่อนๆ เขาปลูกใส่ถาดแล้วเขาปลูก
ดังนั้น
ซิซูล่ะ
สงกรานต์จบกระเป๋าของพักราชมานะครับเรามี
นี่
กิจกรรมรุ้นรับนะครับของนะครับรางวัลมากมายนะครับ
สวยเนาะ ที่เมืองนอกน่ะมีคนบอกให้ยายเอาพลาสติกมาอย่างนี้แต่ว่า
ไม่ว่าจะเป็นนะครับอักษรตั้งแต่ตัว I ถึงตัว J นะครับ
มันแพงอ่ะเพื่อนๆพลาสติกอยู่แถวบ้านยายน่ะมันแพง
ได้หม้อหุงข้าวกลับไปแน่นอนครับผมว่า
มัน ไม่คุ้ม
ตัว I หมายถึง I love you นะครับมาม่านะครับถูกต้องเลยนะครับ
นี่ ดู
น้องๆเต้นเลยนะครับ ขณะนี้นะครับ
งานใหญ่มากเลยเพื่อนๆยายเดินดูไม่ทั่วหรอก
สนุกสนานกัน
แฟนยายตะแกมันร้อนแกเหนื่อย
เรามีเรื่องของสนุก
โอเคเราเป็นโอม
ในเรื่องของความรู้นะครับเกี่ยวกับการเกษตรนะครับ
เราเป็นโอม
นะครับ
หอยใช่ไหม สุสานหอยล้านปีสุสานหอย
Das ist eine Wurzel, die man isst, nicht?
เนี่ยนี่
So.
Essen hier Stangen Stiel von Blätter dort
Ja,
Stiel von Blüten nee
เป็น
Stiel
sieht so ähnlich aus.
Stiel von Blüten dort essen.
ภูเขาแล้วก็ น้ำตก ตาลตูน ทุ่งดอกกระเจียวนะคะ อันนี้ก็เพิ่งจะไป
Irgendwo Wetter, irgendwo vor Schule, vor Universität vielleicht.
กางเต็นท์นะคะ ที่หัวหินขาวมา เมื่อ เดือนที่แล้วนะคะ
Ja.
ก็จะเปิดหาท่องเที่ยวไปกับ
Wettbewerb vielleicht, Wettbewerb.
ทุ่งธิดาแห่งชาตินะคะของประเทศไทยซึ่งมีอยู่มากมายนะคะ ค่ะสำหรับการแข่งขันจัดงานบายศรีสามชั้นในวันนี้นะคะทางผู้จัดงานนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการนะคะดังที่จะเอ่ยนามดังต่อไปนี้นะคะท่านแรกนะคะขอเสียงปรบมือให้กับท่านรองศาสตราจารย์ศิวัฒน์จิตธรานีชัยค่ะ
ของกินเย็ดของกิน เยอะแยะไปหมด ยายเดินไม่ทั่วหรอก เดี๋ยวจะไปดูต้นไม้อีกเหมือนเดิม
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ ประชาสัมพันธ์ไปยังท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน
ของกินเยอะมากเลยเพื่อนๆ เยอะจริงๆ มะขามหวานก็เยอะ เนี่ยฮะโวติเวียเนี่ย
Ach, über.
หลงทางละ มาต่อโซนนี้อีก มาต่อโซน ต้นไม้ ดู แถวนี้ร่มเย็นดีมาก Ich glaube hier, glaube immer, ich glaube immer, ich schau mal stehen oder was nicht,
Fragen.
weil hier,
Fragen.
okay, fragen. Wenn ich sehen, Leute fragen. อันนี้ มันชาอิมาบามันชาวีนอย
Fragen da. Du vermutest.
ยาอีกลาเด
Du vermutest, du nimmst an, aber du weißt es nicht. Deswegen ist doch das Einfachste, du fragst.
ออสเตน ถ้าพวกอย่างนี้เขาบอกว่าอยู่อย่างนี้ตลอดหลัง งานก็มี
Siehst du, jetzt weißt du es, du kannst du Pen und Mehl sagen, können herfahren.
Ja, aber nur welche, schau mal, wo wir kaufen Banana.
Ja, nicht alles, nicht alles. Nur bestimmte Sachen. Das ist wie Deutschland.
Ja, Blumengeschäft. กล้วยไม้ Riecht gut, ja.
Die Blumen.
ออจเตนนะ หอมหอมหอมเพื่อนๆกล้วยไม้ เยี่ยมเลย <laughs> Hier, was andere Blüten. Oh, Wahnsinn, กล้วยไม้
Riecht gut.
Und jetzt, wo?
Lass doch mal schauen, welche Richtung.
หารถไม่เจอแล้วเพื่อนๆหารถไม่เจอ
Was willst du im Auto? Nach Hause oder was?
นี่นัวสู้กัน
Auto. Und dann, ich werde mich vielleicht ein bisschen ins Auto setzen. Du kannst ja noch mal eine Runde drehen.
Ja, ja. Kannst du warten? ดูเอาเด้อใครอยากได้อะไรก็มาซื้อเอานี่
Blumen.
นี่ ดอกไม้เรา เห็นไหม ตอนแต่ก่อนยายตาซื้อเนี่ยต้นละ300 สมัยก่อน
Ah, hier, die.
สมัยก่อนยายตาซื้อต้นละ300 Hier en Flieder Thai Flieder Thai Flieder Ich glaube in Deutschland gibt auch, oder?
Das ist kein Flieder.
Ja, en
Ähnlich, aber kein Flieder.
นี่ โอ้ดาเลียนดาเลียน ดาเลียน รักเร่ก็ขึ้นเนาะรักเร่นี่ไงรักเร่ เห็นไหม ดาเลียนนะกิ เยอะแยะเลยดอกไม้ ดอกบัว สวยนะ
ยางไว้
สวนคนในเมือง สวนคนในเมืองเห็นไหมเพื่อนๆเขาใส่ถุง ไอ้ใส่ขวดแขวนไว้ตามกำแพงน่ะ แบบเฉพาะแบบคนในเมืองที่ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะไม่มี ไม่มีพื้นที่โอ้โหนี่ โอ้ นี่กระหล่ำหัวใจ ดู กระหล่ำหัวใจ สวยอ่ะ เนี่ยต้องคนเข้าใจนะเนี่ยถึงจะปลูกได้ดูใส่กระถางปลูกก็สวย นะ นี่แหละเขาบอก เกษตรเนาะเขาเก่งเนาะเกษตรมันไม่เหมือนเราปลูกมั่วๆอย่างเยตะ ดูนี่ เนี่ยอันนี้สวยมากเลยกระหล่ำหัวใจ โอ้ยอยู่ในกระถาง สวยเนาะ สะออนแต่นี่นะนี่สะออนแต่ กะหล่ำ นั่นนี่ก็มีอีกนะนี่ อันนี้ไม่ค่อยสวย <laughs> อันนี้ก็เอาไว้เป็นดอกไม้เนาะ <laughs> เอาไว้เป็นดอกไม้แต่สะออนเลย กะหล่ำนี่แหละหรืออันนี้กะหล่ำปี อันนี้กะหล่ำปีเนาะ อันนี้กะหล่ำหัวใจนี่กะหล่ำหัวใจ มีแค่อันเดียวเองกะหล่ำหัวใจนอกนั้นกะหล่ำปี สลัดนี่ ขึ้นช่าย เห็นไหม สวนคนในเมืองสวนคนในเมืองเพื่อนๆเห็นไหมก็สวยดีเนาะ เข้าใจทำเนาะเนี่ยเอาไปทำตามเด้อใครอยู่ในเมือง ใครอยู่ในเมืองเอาไปทำตาม นะ